ดีไหม คือจะบอกว่าไอ้โง่ <laughs> ไม่ได้บอกกันนะไอ้โง่ลมมาเมื่อไหร่ก็หนาวเมื่อนั้นแหละ อย่างนี้มันรักษาน้ำใจกันไหมไม่รักษาใช่ไหม สัตว์ก็ <laughs> ใช่ไหมเออ มันว่ากูเหรออย่างเงี้ยแต่นี่รักษาน้ำใจนะเทวดาพระโพธิสัตว์ ตอบอย่างรักษาน้ำใจคุณเสมอกัน ลมหนาวพัดมาเมื่อไหร่ พัดมาตอนข้างแรมข้างแรมก็หนาว ลมหนาวพัดมาตอนข้างขึ้นข้างขึ้นก็หนาวคุณทั้งคู่เสมอกัน คำตอบนี้ชอบใจอาตมามากเลย เป็นคำตอบที่ให้เกียรติผู้ผู้พูดด้วยคู่สนทนา เวลาเราจะอยู่อยู่กับใครนะ คนที่อยู่ต่อหน้าเราเป็นคนสำคัญ เราต้องให้เกียรติเขานี่พระโพธิสัตว์แสดงให้เห็นเลยว่า แม้แต่เป็นสัตว์เดรัจฉานด้วยกันทั้งคู่นะท่านท่านตอนนั้นเป็นเทวดานะ เป็นเทวดารักษาถ้ำ สัตว์สองตัว เถียงกันไม่เลิก เดือดร้อนถึงท่านซึ่งซึ่งเป็นเทวดาเทวดาก็ไม่ขับไล่ไม่ดูถูกไม่เหยียดหยาม ท่านผู้เจริญทั้งคู่ ลมหนาวพัดมาข้างขึ้นข้างขึ้นก็หนาวลมหนาวพัดมาข้างแรมข้างแรมก็หนาวท่านทั้งคู่เสมอกัน ทำได้ไหมเวลาลูกทะเลาะกันทำได้ <laughs> นี่เป็นมารยาทนะเป็นมารยาทไม่หักหาน้ำใจใคร ให้เกียรติทั้งคู่ที่มามาอยู่ต่อหน้าสถานการณ์ต่อหน้าเขากำลังมีทุกข์อยู่ แม้ทุกข์ดูเหมือนว่าเล็กๆน้อยๆพระโพธิสัตว์ก็ไม่ ไม่ละเลยที่จะช่วยปลดทุกข์ตรงนั้นออกไป แล้วปลดแบบ ให้เกียรติด้วย นะ เราทำได้ไหม ดูปฏิปทาของพระโพธิสัตว์นะวันนี้เรานิทานสั้นๆเพราะว่ามีเวลาน้อย <laughs> เอานะเป็นเป็นข้อเตือนใจเล็กๆน้อยๆแต่หลักหลักของเราคือฝึก ฝึกสามอย่างฝึกสติขึ้นมาฝึกสมาธิให้เกิดจิตตั้งมั่นแล้วฝึกแยกแยะขันธ์ห้า ให้เกิดปัญญาขึ้นมา อย่าให้เกิดอย่างนี้อยู่ตลอดให้มีงี้บ้างแวบๆอย่าให้มันมีอย่างนี้แล้วก็ไหวไปไหวมาไหลไปไหลมาให้มันตั้งมั่นขึ้นมาบ้าง แล้วก็แยกออกมาให้มันเป็นมีรูปกับนามมีรูปกับนาม มีรูปกับนาม แยกรูปแยกนามได้แล้ว รูปไม่ค่อยอยากดูดูแต่นาม มีจิตกับเจตสิกแล้วเดี๋ยวก็รวมมาเดี๋ยวก็กลายเป็นกูเดี๋ยวก็แยกออกมาเป็น จิตกับเจตสิก ดูอย่างนี้นะ วันนี้มีแปลกดี
มีใครอยากถามอะไรท่านพระอาจารย์ไหมครับ
เมื่อกี้ที่ท่านอาจารย์พูดถึงว่าศีลแปดข้อหกแล้วทราบแล้วใช่ไหมคะข้อเจ็ดทราบแล้วคราวนี้ข้อแปดยังไม่ทราบ
ข้อแปดข้อแปดคือ อุจจาสยนะมหาสยนาใช่ไหม หมายถึงที่นอนสูงที่นอนใหญ่ คำแปลมีรายละเอียดขึ้นมาด้วยว่าภายในยัดด้วยนุ่น หมายถึงว่าผู้ที่จะมา ถือศีลแปด ฝึกตนเนี่ย จะฝึกในการอยู่เท่าที่จำเป็น กินเท่าที่จำเป็นอยู่เท่าที่จำเป็นกินก็ฝึกในข้อหกคือ กิน แค่ไม่เกินเที่ยงนะ อยู่เท่าที่จำเป็นก็คืออยู่อย่างไม่ต้องไปดูการละเล่น การที่จะมานอนไม่ติดสุขในการนอน นอนจริงๆเนี่ยที่จำเป็นจริงๆขอให้มีที่นอนเท่านั้นเอง ที่นอนที่ว่าเนี่ยขอเพียง แค่นอนแล้วไม่เจ็บตัว นอนแล้วไม่ทำให้ พื้นเขาเปื้อน จริงๆเนี่ยนะพระเนี่ยนะ จะนอนพื้นเลยก็ไม่ได้นะ เป็นอาบัตินะ ทำให้พื้นเปื้อนกระดานเปื้อน เพราะตัวเราเนี่ยสกปรก สกปรกไหม <laughs> สกปรกนะ หัวเนี่ยสกปรกนะ หมอนเนี่ยนะ ปลอกหมอนเนี่ยต้องซักบ่อยๆนะนะ ผ้าปูที่นอนเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่ ไม่ซักเลยเนี่ยจะเปื้อนยิ่งถ้าเป็นพระเนี่ย ไหล่ข้างเนี่ย จะโชว์ใช่ไหม <laughs> จะเปิดไหล่ข้างหนึ่งใช่ไหมสายเดี่ยวนะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเปื้อน ร่างกายส่วนนี้ก็จะไปเปื้อนกับผ้า ถ้าไม่มีผ้าก็จะไปเปื้อนกับกุฏิ ท่านจึงให้มีผ้า ปูนอน ฟังให้ดีนะเป็นผ้าปูนอน ไม่ใช่ผ้าปูที่นอน เป็นผ้าปูนอน ดังนั้นถ้า ถ้ามีแค่ผ้าปูนอนแล้วนอนได้เลยเนี่ยพระก็จะนอนอย่างนั้นเลย แต่ถ้าโยมนอนอย่างนั้นไม่ไหว ให้มันมีที่นอนได้แต่ไม่ให้เป็นที่นอนสูงที่นอนใหญ่ คือไม่ติดสุขในการนอน เราอยู่นอนที่บ้านเนี่ยฟูกเราหนาเท่าไหร่เท่านี้ได้ไหม <laughs> มันนอนแล้วไม่ค่อยอยากลุกเท่าไหร่ใช่ไหม เรียกว่าติดสุขในการนอนทำให้ขี้เกียจ ดังนั้นเรามาถือศีลแปดเป็นการฝึกตน ใช้เวลาในการถือศีลเนี่ยเพื่อพัฒนาตัวเองไม่ใช่เพื่อให้ ตัวเองกินกินนอนนอน มาเสียเวลาในการนอนเสียเวลานอนแล้วมันเสียสติมันไม่ค่อยได้สตินะดังนั้น ถ้าจะมาถือศีลแปดควรถือเพื่อให้ฝึกตัวเองฝึกตัวเองในที่นี้ฝึกให้เกิดสติมากขึ้นมีสมาธิมากขึ้นมีปัญญามากขึ้นสามตัวหลักนี้นะ สามตัวนี้โดยใช้ศีลเป็นตัวเกื้อหนุน ดังนั้นศีลข้อแปดที่ท่านบัญญัติเอาไว้ให้นอน นอนที่นอนที่ไม่สูงและไม่ใหญ่ เพื่อให้เกิดสติได้ง่ายขึ้น ไม่หลงไหลในการนอนพลิกนิดนึงก็รู้ตัว ถ้านอนที่นอนนิ่มๆนะพลิกไปก็หลับต่อพลิกนี้ก็หลับต่อ ใช่ไหมสติไม่ค่อยเกิดแต่ว่าที่นอนเนี่ยแค่เนี้ยแค่มันมีฟองน้ำนี่ก็พอแล้ว หรือเป็นที่นอนเดี๋ยวนี้ก็มีที่นอนอะไรอะบางๆอะแล้วแต่ วัสดุนะนะจะเป็นใยมะพร้าวหรือจะเป็นยางพาราที่มันไม่ใหญ่ไม่สูง เอาแค่ พลิกนิดนึงกลิ้งตกโอเค ไม่ใช่ใหญ่กว้างมากกลิ้งสองรอบยังไม่ตกเลยเนี่ยแบบ ไม่ได้ ไม่นอนที่นอนสูงที่นอนใหญ่ ทำให้เอื้อต่อการเจริญสติ
อาจารย์คะ เอ่อตอนที่เราแยกขันธ์นะคะเป็นเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยเราจะรู้ว่าอันนั้นเป็นเวทนาเป็นสุขหรือทุกข์อะไร หรือเป็นสัญญาหรือสังขารอะไรก็ตามเราจะต้องมีการตีความให้ค่าตอนนั้นเราก็หลงไปแล้ว
ต้องตีความก่อน แรกๆนะ แรกๆเนี่ย มันจะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นอยู่อย่างหนึ่ง แรกๆเนี่ยถ้าเราไม่ ไม่ต้องการเอาความรู้นี้ไปสอนใคร ไม่ต้องมีการบัญญัติคำก็ได้ ว่าไอ้นี่คือเวทนาไอ้นี่คือสังขาร ไอ้ตัวรู้เป็นวิญญาณนะไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้อง ไม่ต้องมีบัญญัติคำ ก็ได้รู้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป แต่ถ้า จิตของเราเนี่ยเป็นจิตประเภทที่ ที่อยากจะมีความรู้เพื่อไปสอนคนอื่นต่อ มันจะไม่พอใจ แค่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วดับมีอะไรเกิดขึ้นแล้วดับ มันอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วไอ้นี่มันคืออะไร เขาเรียกว่าอะไรประมาณนี้นะ จิตใจจะไม่ยอมพอในการแค่รู้ว่ามันเกิดดับเกิดดับ ตรงนั้นก็ ก็ควรจะสอนมันหน่อยอันนี้ก็เรียกว่าเวทนา มันไม่เที่ยง อันนี้ก็เรียกว่าสังขารมันไม่เที่ยง
มันก็คือหลงไปในช่วงนั้น
นำร่องมันหน่อย ช่วงนั้นหลงไปแล้ว ช่วงนั้นไม่ใช่มีสติ ช่วงนั้นไม่ใช่มีสติ ช่วงนั้นเป็นการทบทวน เป็นการทบทวน
แต่ถ้าจิตมันอยากจะพากอยู่เรื่อยอ๋ออันนี้เป็นอันนี้อันนี้เป็นนี้เนี่ย
ให้รู้ทันว่ามันภาค
มันมัน มันหยุดไม่ได้ก็ต้องรู้ทันมันไป
อ่ารู้ทันว่ามันภาค มันจะมีตัวตัวภาคตัวภาคคือตัวบรรยายว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เรียกว่าอะไร มันไม่พอใจที่จะรู้เฉยๆว่ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ดับมีอะไรเกิดขึ้นก็ดับส่วนคนที่ ไม่ฉันขอแค่พ้นทุกข์ตอนนั้นเอง แค่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นก็ดับแค่นี้พอแล้วเกิดปัญญาแล้ว เกิดปัญญาอย่างที่ อย่างที่ พระโกณฑัญญะได้รู้ รู้แล้วอุทาน ยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติ ยังกินจิคือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ยังกินจิสมุทยธัมมังสมุทยะแปลว่าเกิดขึ้น ธรรมอันใดกันหนึ่งเกิดขึ้นมา แล้วอันนั้นก็ดับไป ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นไม่ใส่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรด้วยซ้ำไปเห็นแต่เห็นสภาวะเกิดขึ้นแล้วก็ดับ เกิดขึ้นแล้วก็ดับ อย่างเงี้ย เห็นไตรลักษณ์ โยมรับพรนะ นึกถึงบุญกุศลที่ได้ทำในวันนี้ ทั้งการให้ทาน การรักษาศีลคือรักษากายวาจาของเรา รวมทั้งการ ภาวนาฟังธรรมนี่ก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งแสดงธรรมนี่ก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะบุญที่เราได้ทำในวันนี้ขอให้รวมกันนะและอุทิศให้กับหมู่ญาติของเรา นึกถึงชื่อนึกถึงหน้าของผู้ที่อยากอุทิศให้นะให้กับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ทั้งชาตินี้และทุกๆชาติที่เราได้เกิดมา ท่านทั้งหลายที่ได้ อนุเคราะห์เกื้อหนุนพวกเรามานะเราขอตอบแทนบุญคุณของท่านด้วยบุญกุศลที่เราได้บำเพ็ญแล้วนะ ตั้งใจ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติทานที่ทานอุทิศให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปได้แล้วฉะนั้นอิจฉิตังปฏิตังตุมหังขอหิตผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปปเมวสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณิโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สทาโสจิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ